สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเรามาแนะนำนะครับ แผงกันเสียงสารพัดประโยชน์ของ daitex ออกใหม่ล่าสุดเลยครับผมแผงตัวนี้นะครับผมครับ ตัวนี้เราออกแบบไว้เพื่อกันเสียง โดยเฉพาะโดยเฉพาะเสียงต่ำๆตัวนี้จะกันเสียงได้ประมาณ สี่สิบ เดซิเบล ทั้งเสียงกลางสูงและก็ต่ำโดยเฉพาะเสียงต่ำนี่ครับเป็นเสียงที่กันยากมาก เช่นไอ้พวกเสียงเบสเสียงรถยนต์ เสียงมอเตอร์ไซค์เสียงเครื่องจักร เสียงตำเสียงกระแทกอะไรพวกนี้ปึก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 อะไรพวกนี้ครับเป็นเสียงที่กันยากมาก แต่แผ่นแผงกันเสียงสารพัดประโยชน์ของ daitex นะครับออกแบบมาเพื่อกันเสียงทั้งกลางสูงและต่ำๆโดยเฉพาะ ขนาดของแผงกันเสียงสารพัดประโยชน์ daitex นะครับ ขนาด หกสิบ เซนคูณหกสิบ เซน มีความหนาอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซนติเมตร มีน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดหก กิโลนะครับ ถ้าเป็นยิปซัมบอร์ดไซส์เดียวกันนี่หนักประมาณ สอง กิโล ถ้าเป็นสมาร์ทบอร์ดไซส์นี้นะครับ ความหนาที่ หก มิล แปด มิลหนักอยู่ประมาณ สี่ กิโล แต่แผงกันเสียงนี่เราหนักแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเท่านั้น ด้านหน้านะครับ เป็นแผ่นเก็บเสียง เอ หนึ่ง ซึ่งเจ๋งอยู่แล้วนะครับในเรื่องกันเสียง รูๆพวกนี้มีหน้าที่หลอกให้เสียงเข้าไปในรูแล้วสลายวนพลังงานเสียง แล้วเราก็ยังสอดไส้ด้วย แผ่นยางดำกันเสียงนี่ครับผมสำหรับกันเสียงต่ำๆโดยเฉพาะ และปิดด้านหลังด้วยไม้อัด สาม มิลไม้อัดยางเกรด เอ แผงกันเสียงอันนี้นะครับผมมันสารพัดประโยชน์จริงๆ ไม่ว่าเราจะกันเสียงเข้าจากข้างห้อง หรือว่าจะกันเสียงของเราออกไปข้างนอก หรือจะตัดต่อเป็นแผง เป็นรูปสำหรับกันเสียงปั๊มน้ำปั๊มลมคอมแอร์หรือว่าเสียงสัตว์เลี้ยงอะไรเรากันได้หมดนะครับ อย่างนี้ครับเสียงปั๊มลมอะไรพวกนี้เราก็เอาไปติดกันเนี่ยทำเป็นแผงนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะสาธิตในวิดีโออันต่อไปอย่างเช่นอย่างนี้ครับทำเป็นแผงกันเสียงทั่วๆไป ถ้าเราจะติดกันเสียงจากข้างบ้าน วิธีติดเราจะหันเสียงหันรูนี่ครับด้านแผ่น เอ หนึ่ง นะครับไปหาเสียงเสมอ นี่ครับผมสมมติเราจะกันเสียงจากข้างบ้านเราก็ติดอย่างนี้เข้าไปเลยกับกับผนัง โดยใช้กาวยาง กาวตะปู หรือว่าใช้เทปกาวหนามเตยอย่างนี้ก็ได้ครับผมครับ อันนี้ดึงเข้าดึงออกได้ด้วยนะครับ การตัด เราใช้เลื่อยอีโต้ลักษณะอย่างนี้ เห็นผมถืออย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผม <laughs> แผงกันเสียงสารพัดประโยชน์ของ daitex นี่นะครับ เจ๋งจริงๆ ออกแบบมาเพื่อเสียงกลางสูงและเสียงต่ำที่กันยากๆ ไม่มีใครกันได้ต้องแผงกันเสียง daitex ตัวนี้เท่านั้น จบ